Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเราที่ช่องเจ้าเหมียวลุยสวนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาตามหาลูกมะหวด หรือลูกหวดนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนของเรานะคะ นี่เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปตามหาลูกมะหวดกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือมะหวดหรือว่าลูกหวดของเรานั่นเองค่ะ เคยกินกันไหมเอ่ย
หลังจากภารกิจตามหาลูกมะหวดเสร็จสิ้นกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแวะนอนบ้านสวนกันอีกสักคืน เก็บผักทำอาหารแบบเตาถ่านเช่นเคย ขอฟินกับบรรยากาศอีกหน่อยนะ ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมาเก็บมะม่วงกันต่อค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเป็นมะม่วงอะไรเนี่ย ก็คงต้องมาติดตามกันดูในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ